ต้นหญ้าขึ้นมาแล้วนะครับ ดูนะครับโตมาก เดี๋ยวเราแกะเชือกก่อนนะครับ ใช้ใบมีดโกนนะครับ ปาด นี่นะครับ โอ้ โอ้โห โอ้ ว้าวมากครับ โอ้ โอ้โห สุดยอดจริงๆนะครับ นี่ครับ ทั้งต้นหญ้าแล้วก็ Gymno นะครับ เต่งตึงกันทุกหน่อนะครับ แล้วก็มีหน่อที่เน่าๆก็จะมีหน่อยๆนะครับ มี2หน่อนะครับ2หน่อจากประมาณ100หน่อ เน่า2หน่อ 2หน่อนะครับ ถือว่าคุ้มนะครับ โอ้โห หญ้าเดี๋ยวถอนที่หลังดีกว่านะครับ เราจะค่อยๆแกะมาให้ดูกันครับ ดูนะครับ โอ้ สุดจริงๆนะครับ ทำพอตเพลินนะครับ ทำพอตก็ได้นะครับ ขายเดี่ยวก็ได้นะครับโอ้ ด่างแบบสวยๆนี่ด่างเหลืองก็ออกรากนะครับ เล็กๆจิ๋วๆอย่างนี้นะครับ โห รากมาแบบเพียบไปหมดนะฮะเพียบไปหมด ระบบนี้เขาดีจริงๆนะครับ ชำหน่อระบบปิดนะครับรากมานะครับ ผมก็มีคลิปวิดีโอนะครับทำไว้หลายคลิปเลยนะครับสามารถเปิดย้อนหลังเข้าไปดูได้นะครับชำหน่อระบบปิดนะครับ บางท่านบอกโอ้ชำไปแล้วเน่าบ้างอะไรบ้างครับนี่นะครับดูของจริงนะครับ คำว่าเน่านะครับมีเพียงแค่2ต้นนะครับจากเป็นร้อยร้อยต้นนะครับ สุดจัดสุดจริงนะครับอันนี้นะครับ ไม่มีการตัดต่อนะครับคลิปวิดีโอนี้นะครับ ภาพเสียงชัดเจนนะครับคนจริงๆนะครับคนที่เห็นในภาพก็ไม่ใช่ตัวแสดงนะครับ <laughs> แบบนี้นะครับของจริงนะครับ โอ้โหดูนะครับระบบราก อันนี้ต้นใหญ่เดี๋ยวแยกไว้ดีกว่า ไซส์เล็กไซส์ใหญ่ครับเขาก็มีหลากหลายไซส์นะครับ ไซส์ใหญ่ก็ไปปลูกกระถางไซส์เล็กก็อาจจะไปทำ pot ทำอะไรครับ ด่างแบบสีๆอย่างนี้นะครับ แม่ดูถูกเขาไม่ได้จริงๆนะครับดูนะครับ ด่างส้มๆสีแบบจะล้วนนะครับแต่รากเขาออกมาหน่อยนึงนะครับ สุดจัดนะครับ นี่อย่างนี้ก็มีรากนะครับ ไฟโอปอนะครับนี่ รากมาแบบเพียบๆเลยนะครับ นี่ฮะ แม่แบบนี้ก็ทำทั้งวันก็เพลินๆนะครับไม่เบื่อนะครับเห็นอย่างนี้ ยิ่งทำยิ่งมีความสุขนะครับเพราะว่าเราไม่ผิดหวังนะครับสมหวังหวังให้รากออกรากก็ออกนะครับ นี่ multicolor นะฮะโคนไต้หวันนะครับ รากมาเพียบเลยนะครับ ต้นนี้ครับด่างส้มโหรากยาวเฟื้อยเลย โห รากมาลั่นทุ่งไปหมดนะครับ อีเมอร์ลาดหรือเปล่านะครับต้นนี้ชมพูอย่างนี้ โอ้ อย่างนี้ยังออกรากนะครับ แจ่มๆทุกหน่อนะครับ รากยาวมากนะครับดูครับ แบบนี้โอ้โหต้นนี้นะครับ เกาะหินภูเขาไฟแบบสวยๆเลยนะครับ ด่างเหลืองนะครับ ถ้าท่านใดสนใจคลิปวิดีโอนะครับว่า วัสดุชำอะไรมีอะไรบ้างนะครับเดี๋ยว ผมให้ดูพวก ตอนผมชำนะครับคลิปวิดีโอตอนผมชำว่าทำยังไงครับ เดี๋ยวผมเอาลิงก์มาให้ครับแล้วก็ลิงก์ดินลิงก์อะไรเดี๋ยวมาใส่ไว้ให้ครับตรงช่องคอมเมนต์นะครับเดี๋ยวใส่ไว้ช่องคอมเมนต์ เผื่อท่านใดสนใจกดเข้าไปดูย้อนหลังอะไรอย่างนี้นะครับเผื่อจะทำตามนะครับ แบบไม่กักนะครับแบบนี้ นี่ยังไงฮะ อันนี้ไม้ตัดลงนะครับ ตั้ง <laughs> มีรากหน่อยเดียวนะครับ <laughs> โอเคนะครับเอาไว้ก่อน อันนี้ TW นะครับ ตอนนี้ไม้กราฟผมขายไป 2,500 นะครับรู้สึกขาย 2,500 โอ้โหมีรากครับผม แม่คุ้มๆนะครับคุ้มๆ ว้าย <laughs> อันนี้เป็นไม้กราฟตัดลงนะครับ เดี๋ยวเพิ่งไปตกใจนะครับมันมีต้นที่มีรากเยอะนะครับ ต้นไม่มีรากมีแค่หน่อยเดียวนะครับ นี่ครับ ถ้าชอบคลิปวิดีโอนี้นะครับก็ฝากกดไลค์ด้วยนะครับกดไลค์ไปก่อนเลยนะครับกดไลค์กดแชร์ครับ เผื่อชวนเพื่อนๆนะครับเข้ามาชมนะครับ อันนี้ รากไม่ออกครับ พันนี้ ด่างเหลือง ไม่เป็นไรนะครับเรามีต้นรากออกเยอะนะครับนี่ ถ้าชอบก็กดไลค์รัวๆเลยครับกดไลค์รัวๆนะฮะ แจ่มๆนะครับ ช้ำเล่นๆรากก็ออกนะครับ บางทีผมก็ไม่รู้จะทำอะไรดีเป็นเด็ดหน่อที่เรากราฟไว้มาชำนะครับ ยิ่งกราฟนะครับยิ่งชำได้เยอะนะครับเพราะว่าไม้กราฟจะโตไวมากนะครับใช้เวลาโตไม่กี่เดือนก็โตต้นใหญ่แล้วนะครับ ถึงทำไมหลายคนถึงชอบไม้กราฟกันก็เพราะเหตุผลนี้แหละครับซื้อไปก็สามารถชำได้โตไวออกหน่อดีออกดอกดีนะครับ ซื้อง่ายขายคล่องนะครับไม้กราฟนะครับ ไม่ต้องรอนานนะครับแป๊บเดียวนะครับ ถ้าท่านใดแบบอยากเร่งรีบเร่งร้อนให้โตไวๆนะครับอยากได้สวยๆเยอะๆนะครับไม้กราฟนะครับ ถ้าใจเย็นๆแต่แบบสวยเลยนะครับแบบใส่กระถางก็สวยอย่างนี้ครับต้องไม้ เมล็ดไม้ชำหน่อนะครับ ใช้เวลานานหน่อยแต่แบบถ้าสวยสวยกว่าไม้กราฟแน่นอนนะครับแต่ไม้กราฟแบบเอามาชำหรือเพาะเมล็ดออกดอกอะไรอย่างนี้ไวมากนะครับ โอ้ จะปลูกหมดไหมเนาะ <laughs> เห็นแล้วก็เครียดนะครับ <laughs> กลัวปลูกไม่ไหวนะครับ โอ้ รากมาเพียบเลยนะครับ นี่ แจมแจมนะครับแจม ตอนนี้ T3115 นะฮะ T3115 นะครับ รากมานะครับ นี่โซนด่างเหลือง เมื่อกี้เขาไม่ออกรากหนอนนี้จะออกไหมครับ โอ้โหหนอนนี้มานะครับรากมานะครับ นี่ หนามโหดนะครับ นี่ ดูถูกไม่ได้จริงๆนะครับ Gymno หนามโหดด่างนะครับ หน่อเล็กๆน้อยๆครับโอ้โหเจอแล้วนะครับหน่อที่รากไม่ออกนะครับหน่อที่สองนะครับ หน่อที่สองหน่อที่สามแล้วที่สี่แล้วนะครับ <laughs> ที่ห้าครับหน่อครับรากไม่ออกก็มีนะครับ ไม่เป็นไรนะครับนี่อ้าวรากหักไปแล้ว เมื่อกี้ยังมีรากอยู่เลย ไปปลูก เพราะรากก็ออกแล้วเมื่อกี้ <laughs> นี่ด่างเหลืองนะครับ ด่างแดงนะครับด่างแดง รากแจ่มๆนะครับโอ้โหไม่มีรากอีกแล้วครับไม่มีรากนะครับตอนนี้ ครับแจ่มๆอีกแล้วนะครับ เมาทุกปวดเจ็บปวดเมาทุกขวดเจ็บปวดทุกโคนนะครับ นี่ รวมกันหลายๆโคนนะเอามาชำ บอกเลยว่าต้องเจ็บนะครับงานนี้ เพราะโดนหนามแทงนะครับที่เจ็บเพราะโดนหนามแทงไฟโอปอครับโห แจ่มจัด โอ้โหหน่อนี้ยังมีรากนะไม่อยากจะเชื่อเลย เพลินๆเลยนะครับอย่างนี้ โห รากเพียบๆไปหมด จะแกะหมดไหมเนาะ <laughs> เดี๋ยวแกะไปเรื่อยนะครับ นี่ เหลืองๆนะครับ อย่าลืมนะครับกดไลค์นะครับกดไลค์อย่าลืมกดไลค์ดูเพลินไม่ได้กดไลค์จะแย่ครับ <laughs> โอ้ย จะเน่าหรือเปล่าเนาะตอนนี้ แต่มีรากแล้วนะครับ เดี๋ยว ไปปลูกก่อนน่าจะคว้านออกได้ ปกติอย่างนี้นะครับทำไม่ค่อยรากออกนะครับโคนนี้แต่วันนี้ออกนะครับออก สวยครับ นี่อ้าว รากมันออกแล้วไปทำหักอะ ช้ำใหม่นะครับช้ำใหม่ <laughs> รากหักนะครับ รากหลุดไปแล้วแม่เพลินไปหน่อยนะครับ ทำเพลินไปหน่อยมือแรงเกินนะครับเป็นผู้ชายมือหนักนะครับ ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมวิดีโอนี้นะครับ ตอนนี้ก็ เราเดินทางมาถึง 5,000 Subscriber แล้วนะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับ ผลิตคลิปนะครับทุกๆวันนะครับ ถ้าว่างๆก็จะถ่ายให้ชมนะครับ ถ้าไม่ว่าง ก็อาจจะแอบถ่าย หาเวลาว่างจนถ่ายจนได้ครับ เพราะว่า อยากให้ทุกท่านได้รับชมคลิปวิดีโอดีๆครับ นี่ครับ แจ่มๆ ด่างเหลืองนะครับ ดึงแล้วนะครับ1 2 3แงด <laughs> ลากสั้น หัวเบลเลอร์แต่ลากอย่างสั้นนะครับแม่ ไม่ไหวเลยนะครับ สู้ต้นเล็กๆไม่ได้ลากยาวกว่า นี่ แจมๆ ช่วงนี้ไม้เมล็ด ด่างเดี๋ยวค่อยทำให้ชมนะครับเพราะว่า จริงๆก็มีอยู่ผมปิดถุงไว้ครับเดี๋ยวทำให้ดู ตอนนี้ดูไม้ช้ำหน่อด่างไปก่อนนะครับ คลิปวิดีโอมีเยอะนะครับมีให้ทำเยอะ โอ้มาเบิ้ลนะมาเบิ้ลนี่ เดี๋ยวจะงัดแล้วนะครับ งัด <laughs> อันนี้มาเบิ้ลโคน PTS นะครับ รู้สึกเหมือนจะมีต้นเดียวหรือยังไงนะครับ นี่ มาเบิ้ลให้หน่อยากนะครับต้องนอกจากต้นจะใหญ่ๆแล้วถึงจะให้หน่อ ถ้ากราฟจะให้หน่อดีนะครับกราฟ สวนเราก็มีขายนะมาเบิ้ลนะ กราฟนะหัวเล็กๆแต่โตไวครับแป๊บเดียวนะครับ ประมาณ 5-6 เดือนนะครับหัวเบลเลอร์เทอร์ฮะ โอ้ นี่ฮะ เยอะจริงๆโอ้ย รากไม่มี อันนี้มีนะครับ หัวสีเหมือนกันนะครับแต่อันนี้ออกรากอันนี้ไม่ออกนะครับ ไม่เป็นไร อันนี้มันด่างไหมเนาะ <laughs> เหมือนจะเขียวเลยนะครับ ต้นหญ้าก็มีนะครับ นี่ ผมเบลเลอร์ หัวใหญ่ๆเราก็มี นี่ฮะรากมาแบบ นิดหน่อยนะฮะไม่เยอะ ตอนนี้นะครับเราก็ ถอนมาได้เยอะแล้วนะครับแต่ก็ยังไม่หมดนะครับนี่ใกล้จะหมดแล้ว ตอนนี้แฟนโทรมาบอกว่าให้ไปรับที่โรงเรียนหน่อยนะครับ เดี๋ยวผมขอไปรับแฟนก่อนนะครับคลิปวิดีโอนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับถ้าชอบคลิปวิดีโอนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ การชำหน่อนะครับเดี๋ยวผมเอาลิงก์มาทิ้งไว้ให้นะครับสำหรับคลิปวิดีโอที่ผมเคยทำไว้นะครับการชำหน่อ ที่ผมทำแบบระบบปิดแบบใส่ดินใส่อะไรเด็ดหน่ออะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวมาทำเอาลิงก์มาใส่ให้ดูนะครับเผื่อทุกท่านจะทำตามนะครับ จะได้รากเยอะๆแบบนี้บ้างนะครับได้หลายตะกร้านะครับแบบนี้ก็ไม่รู้จะขายไงหมดนะครับหรือว่าต้องเลี้ยงไว้ดูเล่นนะครับ อาจจะต้องแบ่งขายนะครับแบ่งขายเพราะว่า เยอะเกินครับเลี้ยงไม่ไหว เดี๋ยวแบ่งให้สะสมกันนะครับที่ลิงก์เพจครับ MM_Cactus นะครับกดเข้าไปถูกใจได้เลยนะครับก็จะมีลิงก์ขายอยู่ที่นั่นนะครับฝากด้วยนะครับฝากกดไลค์เพจแล้วก็กด Subscribe นะครับกดไลค์คลิปวิดีโอนี้มีอะไรสอบถามคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ไปแล้วบ๊ายบายครับเจอกัน EP หน้าครับผม